คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผมเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาสามร้อยนะครับเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน วี สอง นะครับทุกคนอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาจัดแบบแจ่มๆเลยแล้วกันนะฮะเออเฮ้อรู้เรื่องนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมก็อุ้ยสวยว่ะคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ โอ้โหขอสวยๆขอเจมๆนะครับนะจัดแบบเต็มกระเบลกันเลยนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมวัยรุ่นเออรู้เรื่อง อ่ะต้องจัดกันแบบเจมๆนะครับจัดกันแบบสวยๆนะครับผมวัยรุ่นนะ อ่ะโอเค เต็มกระเบลเต็มกระเบลโอ้โห เกินไปวะนะเออสวยครับสวย โอเคอะไรต่อวะเนี่ย อ่ะเจอกันอ่ะโอเคนะครับผมอะไรต่อไหมเอ่ยมับโอ้โห ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมวัยรุ่นเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม โอเคสวยอยู่ อ่ะโอเคนะครับโอ้ยดูมงกุฎนะครับมาอย่างเยอะโอ้โห ไม่เต็มลายนะครับทุกคนนะพอดีโอ้โหเป็นไง วายมาไม่ตรงลายนะครับผมเออ เกินไป อ่ะโอเคสวย จะต่อก็ไม่ต่อนะครับนะหัวจะปวด นี่โอเคนะครับโล่เต็มลายนะครับนะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมวัยรุ่นเออ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ก็ขอกดละหนึ่งไลค์นะครับผมวัยรุ่นเนาะไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับผมมาไปกันต่อนะครับเจ็ดสิบห้านะครับนะสิบรอบเหมือนเดิมนะครับนะ โอเค โอ้โหมาแบบเต็มๆหน่อยเออวัยรุ่นบักปอบ ขอแบบเต็มสูบนะครับโอ้โหกล่องแท้ <laughs> อะไรกับเนี่ย โอเคเกินไปกดสวยๆหน่อยกดสวยๆ โอ้โห อะไรกับเนี่ย เออเต็มข้อนะครับดอกนี้ทุกคนเป็นไงโอ้โห เกือบ big win กันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห รู้เรื่องนะฮะ อ่ะดอกนี้สวยอยู่นะครับผมวัยรุ่นนะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ <laughs> อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเค เริ่มจะว้าวรัวๆนะฮะ <coughs> อ่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ห้ามพลาดนะครับนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่น อ่ะมาขอสวยๆ ขอสวยๆขอสวยๆปักปอบ อ่ะโอเคได้อยู่นะ ได้อยู่นะดอกนี้นะครับถือว่าโอเคได้อยู่ให้อภัยได้อยู่เออสวยพี่สวย โอ้โห ดูมันหัวจะปวดนะครับคนอะไรกับเนี่ย อ่ะไปกันต่อเลยครับสิบรอบเหมือนเดิมนะครับนะเออ อ่ะโอเคทุกคนโบนัสมานะครับนะดอกนี้เต็มกระบิวนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมครองแท้ <coughs> อ่ะโอเคนะครับขออภัยนะเจ็บคอนะครับไม่พูดเยอะนะ ขอสวยๆขอสวยๆมีไหม <laughs> ควันดาบคู่มีไหม ดาบคู่มีไหมเออ อ่ะโอเค ก็จบที่หกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับผมวัยรุ่นเออ โลสองลายนะครับจังหวะนี้ big win กันเลยทีเดียวนะครับหน้าเต็มกระบิวนะครับผมวัยรุ่นเออ ก็โอเคนะครับสำหรับทีนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะ ก็เล่นตาม step นะครับพอได้นะวัยรุ่นนะก็ไม่ได้รวยนะครับผมวัยรุ่นเออ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกรูอ่านเจี๊ยบเออ